รสชาติ ไม่ร้อนไม่ร้อน สวัสดีค่ะ อาจารย์แอ๋วกมลทิพยวิเชียรจากวังรีรีสอร์ทนะคะ เราสอนการแปรรูปอาหารมา 20 ปีแล้วค่ะ และ 20 ปีที่แล้วเนี่ย อาดำเนินจันทาเนี่ยค่ะ ได้ไปเรียนกับเราที่วังรีรีสอร์ท แต่ว่ายังไงก็ตาม อาดำเนินเนี่ย ตอนไปเรียนเนี่ยมีอาชีพอยู่แล้วก็คือการทำ ข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาแห้ง หน้ากุ้งหน้าต่างๆเนี่ยนะคะ ขายอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ขายดีด้วย วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เราอยากจะมาหาอาเนิน เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมากนะคะ แล้วเราก็คิดว่าอาหารเรื่องข้าวเหนียวของเราเนี่ย แม้ว่ามันกินแล้วมันจะรู้สึกร้อนอ่ะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างของหน้าข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ แล้วเราไปทานหน้าร้อนก็คือหน้าปลาแห้งเนี่ยค่ะเอาไปทานกับแตงโมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็มาโชว์การทำหน้าปลาแห้ง ซึ่งจะไปทานกับแตงโม หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ กับอาเนินผู้เชี่ยวชาญการทำการเรียกว่าทำข้าวเหนียวก็แล้วกันนะคะ และหน้าต่างๆค่ะ อาเนินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยนะคะ หน้าปลาแห้งนี้ต้องเริ่มจากการทำปลาก่อนนะคะ แล้วก็ปลาที่เราใช้เนี่ยเราใช้ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนของเราก็ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ เราเรียกว่าปลาช่อนนานะคะ คือมาเกิดในนานะคะ เป็นปลาช่อนธรรมชาติ นี่นะคะคือปลาช่อนที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ ปลาช่อนตอนแรกเราก็ล้างสะอาดตัดหัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแล่นะคะ นี่คือปลาช่อนของเรา2ตัว นี่ปลาช่อนแล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเราปลาช่อนใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็จะไปตากแห้งค่ะ การใส่เกลือในปลาช่อนนี้ต้องมี เกลือที่ใส่กำลังดี เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัด ถ้าปลาช่อนเค็มไป หน้าปลาแห้งเราก็จะเค็มไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแน่ใจว่าปลาช่อนของเราเนี่ยเค็มกำลังดีก่อนที่เราจะนำไปตากที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะค่ะ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่หน่อยแห้งเสร็จแล้วก็ มาหั่นค่ะ นะคะ คือ เราก็ตัดหัวนะคะ ตัดหัวล้างไส้ล้างอะไรออกแล้วก็เอาตรงหลังค่ะ เอาหลังคว่ำแบบนี้คว่ำแบบนี้แล้วก็แล่ค่ะ แล่ให้ติดกระดูกนะคะ เราใส่เกลือนะคะเราก็ทาเกลือข้างในนี่ค่ะนะคะนี่เราทาแล้วนะคะแล้วก็ทาข้างนอกนะคะทาเกลือแล้วตอนเราทาเมื่อกี้เราก็ทาเกลือแบบนี้แล้วก็ทาสองข้างแล้วก็ปิดแล้วก็ทาที่หนังนี่นะคะแล้วก็กลับข้างแล้วเกลือทานะคะทำหมดทำเหมือนกันทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือเราก็ขยำบีบแรงๆค่ะบีบแรงๆบีบไปเรื่อยๆเหมือนกับนวดมันเนี่ยเพื่อให้เกลือเนี่ยเข้าไปในเนื้อค่ะ
เรือนี่แบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใส่เกลือไปแล้วเนี่ยเนื้อปลาก็จะนิ่ม
ต้องเอากระทะเยอะป่ะ
นะคะนิ่มเราก็จะนวดค่ะนวดใช้มือบีบเนี่ยค่ะแรงๆแรงๆเหมือนกับขยำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ขยำแรงๆนะคะให้เกลือเนี่ยเข้าไปในเนื้อเกลือจะไปไล่ค่ะคือเกลือเนี่ยมันมีน้ำหนักหนักกว่าน้ำในตัวปลาหลังจากที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องหมักไว้2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นปลาตัวเล็กนะคะคือประมาณ2ตัว1กิโลเราก็หมักไว้2 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นปลาตัวใหญ่กว่านี้คือตัวละกิโลขึ้นไปคุณก็ต้องหมักไว้ประมาณ3 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมงตามขนาดของปลาก็จะถามว่าตากแห้งแค่ไหนคะถ้าแดดอย่างทุกวันนี้บอกร้อน 35-40 องศาอย่างนี้นะคะตากแดดวันเดียวก็อาจจะได้แล้วนะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่ในกระทะนะคะเราจะรู้ว่าน้ำมันร้อนขนาดไหนเราก็ลองเอาปลาใส่ลงไปชิ้นหนึ่งปลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันสุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วน้ำมันก็ควันขึ้นแล้วเราก็เอาปลาทั้งหมดนี่แหละค่ะใส่ลงไปทอดค่ะเห็นไหมคะ มันก็จะร้อนกำลังดี ขึ้น หลังจากที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะพอเย็นแล้วเราก็เอามาใส่ครกค่ะตำพอบุบๆค่ะนะคะพอชิ้นปลาแตกนิดๆพอเสร็จเรียบร้อยก็มาแกะออกจากหนังนะคะ แกะหนังออกมันก็จะเป็นปลาก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะจากชิ้นๆแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องปั่นเอาปลาเนี่ยมาใส่เครื่องปั่นแล้วเนี่ยเนื้อปลาก็จะฟูแบบนี้ เราก็อยากจะย้อนกลับไปนิดนึงนะคะอันนี้คือปลาแห้งที่เมื่อกี้นี้เราทอดนะคะปลาแห้งน้ำหนักครึ่งกิโลนะคะปั่นแล้วได้ฟูขนาดนี้ค่ะหัวหอมนะคะนำมาปอกแล้วก็หั่นบางๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาหอมเนี่ยนิดนึงค่ะ นิดนึงแค่นี้ค่ะใส่เข้าไปนี้ ในปลาแล้วเราก็ขยำจนหอมเนี่ยแตกไม่เหลือหอมเป็นชิ้นๆอยู่เพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะให้ที่จริงปลานี่ไม่มีกลิ่นคาวก็เป็นกลิ่นปลาธรรมดาแต่ใส่หัวหอมลงไปปลานี่ก็จะหอมมากขึ้นค่ะนะคะมีกลิ่นหอม
สอง
ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เข้ากันค่ะ อันนี้จะหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ก็ เข้าเบาๆนะคะ ให้น้ำตาล ไปทั่วๆแทรกซึมไปทั่วๆ
มาถึงลูกดูอย่างนี้แล้วลูกเต้าของให้แม่ทำให้กิน
อ้าว เดี๋ยวกว่าจะเย็นมันก็สุกไปแล้ว
ใส่หมดเลยทีเดียวนะแม่
อ่าโอเค
เลย
ได้ไหม
ใช่เลย
เดี๋ยวเราเปิดแสงเดี๋ยวไม่เปิดไปนึง เปิดเรื่อยๆไปนะ ยิ่งถ้าหน้านานะข้าวเขียวๆเนาะ
โอ้โหเขียวแล้วน้ำเย็นนะ
โอ้โหฝนก็ตก
ปลานี่นะ ก็ผัดจนแห้งนะคะเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะค่ะถ้าจะดูนะคะ ก็จะเห็น อย่างนี้ค่ะ แห้งฟูอร่อย รสชาติ เรียกว่านุ่มนวล อร่อยมากค่ะ นุ่มละมุนค่ะอยากให้ทุกคนได้มาชิมด้วยตนเองจังเลยค่ะ